สองสาม
สวัสดีครับ ผมนายเดวิด สร้างนานอกครับ เล่นกองหน้ามาจากขอนแก่นยูไนเต็ดครับ ขอฝาก แฟนบอลกาฬสินธุ์ มาช่วยเชียร์กันเยอะๆนะครับ พวกผมจะทำให้เต็มที่ครับ และไปสู่เป้าหมายที่ ผู้บริหารวางไว้ครับ ขอบคุณครับ
พี่
สวัสดีครับ ผมโจ คำบ่อครับ ผมมาจากขอนแก่นยูไนเต็ดครับ ตำแหน่งกองกลางครับ